มากินกล้วยมา อันนี้จะเป็นกล้วยหอม มานี่มาลูกมา มากินกล้วย มาทางนี้ทางนี้ มาทางนี้ลูก มาทางนี้ ทางนี้ทางนี้ มาทางนี้นี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย แม่จะให้กินกล้วยเนี่ย กินดีๆ ต้องบี้ก่อน บี้แล้วเขาก็จะกินกล้วย นี่นี่นี่มากินให้หมด กินให้หมดเร็ว กินให้หมด กล้วยนี้ทำให้ระบบลำไส้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะลดกลิ่นปากของน้องหมาได้ด้วย มากินให้หมด มาลูก มา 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 กินให้หมด นี่ สองลูกแล้วนี่ เขาชอบกินกล้วยมากๆเลย หมดแล้วลูกพอแล้ว พอยัง สองลูกพอยัง เอาอีกไหม เอาอีกไหมนี่ เอาอีกไหมถ้าเอาอีกก็โอ้ยน้ำตาลขึ้น ไป โอ้กินกล้วย กินใหญ่เลย สามลูกแล้วเนี่ย ไปลูกไปไป ลักกี้กับภูด่างนะคะ เขาเป็นแม่กับลูกกัน ทุกเช้าต้องพาเขาออกมาเดิน ก็จะเป็นพาเขามาเดินตรงทุ่งนาท้ายหลังบ้านนะคะ เขาก็จะชอบหยอกกันแบบแรงๆแบบนี้ ดึงแทบจะไม่ไหวนะ ลักกี้เนี่ย ลักกี้เป็นหมาที่แรงเยอะมากๆเลยนะคะ เขาเป็นพันธุ์บางแก้วผสมไซบีเรียนนะคะหลังบ้านนะคะ ก็จะยังไม่ได้ทำนานะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็จะเริ่มทำนาหน้าฝนเนาะ ก็จะเป็นพฤษภาเริ่มพฤษภานะคะ เดี๋ยวเรามาดูน้องหมา ตามติดชีวิตน้องหมากันนะคะ ลักกี้นี่เพิ่งพาเขาไปทำหมันนะคะเพื่อนๆ เขามีลูกมาแล้วคอกหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดตัว แต่ว่าตายสามเหลือสี่ตัวนะคะ แล้วก็เลี้ยงเขาไม่ไหวให้คนอื่นไปเลี้ยงบ้าง แล้วก็ตัวนี้ตัวเมียนะคะ ชื่อน้องภูด่าง ก็จะเหลือไว้ตัวเดียว เพราะว่าเขาสีไม่ค่อยสวย <laughs> เขาสีไม่เหมือนแม่เขานะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีใคร ก็เลยไม่มีใครอยากจะได้เขาไปเลี้ยง ก็เลยต้องเลี้ยงเอง แต่เขาก็น่ารักนะคะ น้องเขาก็น่ารัก หมาทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะคะ เขาก็มีความน่ารักของเขาเอง นี่แม่เขาจะสอนวิธีการต่อสู้นะคะ เขาก็จะเล่นแรงๆอย่างเงี้ยกับลูกเขาตลอดเลยโอ้ยลูกลูกแมว พันโซ่พันคอไอตัวเล็กก็ไม่ใช่จะยอมแม่นะคะเพื่อนๆเขาก็จะสู้ยิบตาเหมือนกันโอ้โหกระชากแรงมากโอ้ยกระชากโอ้ยโอ้ยต้องผูกเชือกไว้แบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพาลูกวิ่งไปที่อื่นนะคะ แล้วก็จับไม่ได้อืมบางทีเล่นกับลูกแรงจนเลือดออกก็มีนะคะ เวลาที่เขากัด